สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะก็สวัสดีทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับช่องเรานะครับก็เป็นช่องที่ เป็นแนวทางนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลโดยที่จะดูแนวโน้มสถิติดูทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อาจารย์ไหนๆดังๆเราจะมาเมาส์กันเราจะมา วิเคราะห์กันว่าเลขไหนที่น่าสนใจบ้างอ่ะวันนี้นะครับจะมาดู วันนี้เพจของเราก็คือเอ่อเจ้ฟองเบียร์นะครับเจ้ฟองเบียร์เจ้ฟองเบียร์เนี่ย คือตอนนี้เลขมันค่อนข้างวนอาจารย์ออกเนาะเดี๋ยวแบบอาจารย์ไม่เอกอาจารย์ไม่เอกแล้วก็วนไป เอ่อมีอาจารย์หนึ่งไปละอ่าแล้วก็เจฟ เอ่อแม่น้ำหนึ่งแม่หนึ่งไปละ อาจจะวนมาเจ้ฟองเบียร์อีกรอบหนึ่งนะ เจ้ฟองเบียร์รอบหนึ่งเพราะว่าสามตัวสามตัวนี้ก็ก็นานแล้วเหมือนกันนะมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นมีเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมเจ้ฟองเบียร์เนี่ยให้เน้นห้านะครับห้า ซึ่งห้าก็มาบ่อยนะอืม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่นะครับแล้วก็ห้าเน้นไปที่เม็ดเดียวเนี่ยเน้นห้าหกเลยนะห้าหกหกห้าเลยแล้วก็สามหกห้านะครับผม อันนี้ก็คือของเจ้ฟองเบียร์เลยนะเจ้ฟองเบียร์เลยนะถ้าเทียบกันแม่น้ำหนึ่งดูอ่ะ เราลองเทียบกับดูไปโพอย่างอื่นดู ถือว่าไม่ชนเลยนะครับก็คือมีมีสี่แหละอ่ะมีสี่แหละแต่ว่ามันก็มันก็ไม่ชนอ่ะมันก็ไม่ชนอ่ะเออสามหกห้านะโอ้กับสี่ศูนย์สามเนี่ยก็คือคนละทางนะครับคือคนละทางเลยอันนี้ก็เทียบกันดูกับใครที่ชอบเจ้าไหนนะครับซึ่ง เลขมันวนๆออกอ่ะมันวนๆออกอ่ะมันก็อาจจะต้องถึงตาเจ้ฟองเบียร์หรือว่า เอ่อดุยพลันหรือว่าใครล่ะหลายๆเจ้าอ่ะที่ที่รออยู่ที่รออยู่นะครับผมอืมเดี๋ยวมาลองดูดูพลันล่ะดูพลันเนี่ยดูพลันอ่ะ เทียบกับดูพลันดูก่อนชนไหมสามหกห้าสามหกห้าก็ไม่ชนเนาะมันก็คล้ายๆกับเก้าสามห้านะมันเลขถ้าหกกับเก้ามันกลับหัวก็ก็โอเคอ่ะก็โอเคอ่ะ ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะถือว่าใกล้เคียงอยู่นะนี่นะสามหกห้ากับนี่ เนี่ยนะครับนี่เก้าสามห้าเนี่ยเออถือว่าถือว่าโอเคนะเลขเลขก็คือกลับหัวตัวเดียวคือหกกับห้าน่ะไอ้หกกับเก้าอ่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับหลายๆสูตรก็ให้แบบหกกับเก้าเนี่ยเป็นเลขเดียวกันนะหลายๆเจ้าหลายๆท่านก็คือให้หกกับเก้าเลขเดียวอ่าเพราะฉะนั้นน่าสนใจอยู่นะเก้าสามห้าหกสามห้าเนี่ยเวลาที่พูดแบบเนี้ยชอบออก <laughs> พูดแบบพูดเหมือนเล่นๆอย่างเงี้ยแต่ว่า <laughs> ออกสามตัวหลายรอบแล้วนะอืม อ่ะลองเทียบกันครับเก้าหนึ่งห้าก็ถือว่ามีห้านะก็คือว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งชนนะชนก็ถือว่าชนนะ ถามว่าเออไปในทางเดียวกันไหมไม่ก็ไปในทางเดียวกันอยู่นะก็อย่างหนึ่งห้าเนี่ยก็ชนหนึ่งห้าห้าหนึ่งชนนะครับสองห้าห้าสองชนนะครับเก้าสามห้านี่ก็ คล้ายกับตัวเก้าไอ้ตัวเอ่อสามหกห้านะก็คือจับจาก เก้าเป็นหกแค่นั้นเองนะครับก็คือถือว่าเลขไปในทางเดียวกันอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะ เน้นไปคนละคนละอันนะคนละคนละอันนะครับคือเก้า อันนี้เก้าห้ากับแปดห้าประมาณนี้นะครับผมอืมตัวเก้าสามห้ากับหกสามห้าเนี่ยคิดว่าน่าสนใจนะน่าสนใจมากๆเลยอืม ถือว่าชนชนอยู่นะตัวจะเป็นเลขสองตัวเลขสองตัวหนึ่งห้าสองห้าเนี่ยก็ถือว่า ถ้าออกมาก็ถือว่าชนกันอยู่นะทั้งสองเจ้านี้นะครับผมอ่ะ ดูอันอื่นสักหน่อยซิอ่าสักหน่อยซิอ่าคู่ต๊ดบนที่วันก่อนเข้าตรงๆไม่ไม่ถือว่าไม่ชนเนาะไม่ชนนะ เอ่อ มันก็ถ้าเป็นหกเป็นกับหกเป็นเก้ามันก็ใช้มันก็มันก็ได้อาจจะได้นะครับ อันนี้เก้าหกหกห้าศูนย์ห้าไม่ชนนะครับผม รับเฉพาะวงในนะครับก็ถือว่าไม่ชนเนาะอืม ดูอีกสักหน่อย อ่า อาจารย์ประเสริฐล่ะอาจารย์ประเสริฐหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเน้นนะครับ นี่คือแปดห้าหกหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าก็จะไม่ชนนะไม่ชน เอ่อของอาจารย์ไม้เอกก็แปดเก้าหนึ่งก็ไม่ชนนะครับ หลายอันก็ถือว่าไม่ชนนะครับผม ถ้ามีดูนะน่าจะยังไม่มีตัวชนอ่า โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของเอ่อ ของ เจ้ฟองเบียร์นะครับตัวที่ชนกันจริงๆก็คือน่าจะเป็นตัวที่ใกล้เคียงที่ชนที่สุดนะสองอันที่ชนกันมากที่สุดก็คือหลุยส์พนันกับเจ้ฟองเบียร์ซึ่งแนวโน้มเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าทั้งสองคนเนี้ย ยังยังไม่เข้าสามตัว ในในช่วงรอบนี้นะในช่วงรอบนี้ก็คือเจ้าอื่นๆนะ วนกันไปละวนกันไปละนะวนกันละซึ่ง ถ้าดูนะยังไม่ยังไม่ได้วนซ้ำนะยังไม่ได้วนซ้ำสามตัวก็คือวนสลับเจ้าออกนะครับเจ้ามือแบบโอ้โหสลับกันถูกสามตัวเลยนะฮะ แต่หลุยส์พลันนะในรอบนี้วนรอบเนี้ยยังนะ ในรอบแบบช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็เออเจ้าฟองเบียร์ก็ยังเพราะฉะนั้นสองอันนี้น่าสนใจมันก็มันก็ชนกันที่เก้าสามห้า เก้าหกห้านะฮะไอ้เจ้าสามหกห้านะครับคือมันเป็นแบบเลขกับหกกับเก้าเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้เน้นเลยนะเป็นแต่ว่าเน้นเลยมากๆเลยเป็นมากๆเลยนะครับผมอ่า โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับให้รวยๆถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม